ห้า ปัจจัยที่จะทำให้คุณผู้ชมผอมไวด้วย ไอ เอฟ ก่อนจะไปฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้ออสการ์ในช่อง Life Go Lean ด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่กำลังลดและควบคุมน้ำหนักด้วย ไอ เอฟ อยู่นะคะออสการ์บอกเลยว่า ไอ เอฟ ไม่ใช่การกินน้อย ไม่ใช่การ diet นะคุณผู้ชม มันเป็นเรื่องของการกำหนดชั่วโมงที่เรากินได้ เรียกว่าช่วง feast และมีการกำหนดชั่วโมงที่เราต้องหยุดกินนับรวมเวลานอนด้วย เรียกว่าช่วง fast ในช่วงที่เรา fast ยาวๆนะคะ ร่างกายไม่มีอาหารใหม่เข้าไป ทำให้กลไกในร่างกายค่อยๆเรียนรู้ที่จะไปดึงเอาไขมันสะสมมาใช้เป็นพลังงานทำให้เราค่อยๆผอมลง นี่คือกลไกการทำงานของ ไอ เอฟ ว่าทำไมเราถึงผอมลง แต่ ไอ เอฟ ไม่ใช่การ diet เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องไปจับคู่นะคะ จับคู่กับวิธีการคุมอาหารแบบที่คุณผู้ชม ถนัดหรือว่าเหมาะกับจริตไลฟ์สไตล์ตัวเองนะไม่ว่าจะเป็น keto low carb healthy clean หรืออะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชมต้องไปจับคู่นะ ทีนี้วันนี้ออสการ์จะบอกว่า ห้า ปัจจัยหลักนะที่จะทำให้ร่างกายของคุณผู้ชมเนี่ยเข้าสู่โหมดการดึงไขมันสะสมมาใช้เป็นพลังงาน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า fat adapt ซึ่งจะทำให้เราค่อยๆผอมลง ห้า ปัจจัยนี้ได้แก่ข้อที่หนึ่งเลยจันแทนในช่วงที่เรา fast ยาวๆนะคุณผู้ชม ห้ามหลุด fast เด็ดขาด สิ่งที่กินได้ในช่วง fast ยาวๆแล้วทำให้เราไม่หลุด fast มีแค่น้ำเปล่า ชา ชาดำนะคะหมายถึงชาที่ไม่ใส่อะไรเลย นอกจากชากับน้ำเปล่า กาแฟดำก็คือกาแฟกับน้ำเปล่านะคะ เอ ซี วี Apple Cider Vinegar ชาเขียว ชาเขียวกับน้ำเปล่านะคะ ชาเขียวมัทฉะหรือชาเขียวใบก็ได้นะคะ แล้วก็มีโซดา โซดาแบบโซดาใสๆ ที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ เช่นโซดาสิงโซดาร็อกเมลเทนอะไรแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยหนึ่งไม่หลุด fast สองอาหารในช่วง feast สำคัญมาก คุณผู้ชมต้องกินสารอาหารให้ครบนะคะ ห้าหมู่แปดอย่าง คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันดี วิตามิน แร่ธาตุ โปรไบโอติก พรีไบโอติก และไฟเบอร์ ออสการ์เน้นกินแนว healthy แล้วก็กินสารอาหารเหล่านี้จากแหล่งอาหารธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้กินอะไรเสริมนะคะ ต่อมาข้อที่สามคุณผู้ชมต้องนอนหลับให้พอค่ะ นอน แปด ชั่วโมงค่ะ เพราะช่วงที่เราหลับนะคะ เป็นช่วงที่ร่างกายเผาผลาญได้ดีมากค่ะ ข้อที่สี่คุณผู้ชมต้องดื่มน้ำให้พอนะคะ ตื่นนอนปุ๊บดื่มน้ำปั๊บเลยค่ะ แล้วในทุกๆชั่วโมงในช่วง daytime นะคะ ดื่มแก้วเล็กๆก็ได้ค่ะ ชั่วโมงละหนึ่งแก้ว ต่อมาข้อที่ห้านะคะสำคัญมากเลยค่ะ ทำจิตใจให้สบายนะคะ แล้วก็ไม่เครียด เพราะว่าถ้าเราเครียดนะคะ โคอร์ติซอลฮอร์โมนจะพุ่ง เมื่อโคอร์ติซอลฮอร์โมนพุ่ง ฮอร์โมนเครียดพุ่ง เมตาบอลิซึมหรือระบบใช้พลังงานเนี่ยก็จะทำงานลดลงค่ะ